หมู่บ้านเล็กๆ กลางป่าอีสาน มีตำนานที่คนแก่พูดต่อๆ กันมาว่า ป่าทางตะวันตกนั้นคือแดนต้องห้าม ยายคำแปลงเคยเตือนทุกคนว่า ในป่ามีแม่วันทอง วิญญาณสาวงามที่ถูกฆ่าฝังใต้ต้นตะเคียน เธอรอเอาชีวิตคนที่กล้าเหยียบย่ำเข้ามาในเขตของเธอ หมอกบางๆ ในยามเช้าลอยเหนือทุ่งนา เสียงไก่ขันแผ่วๆ ผู้ใหญ่คม ชายหนุ่มผิวเข้ม หน้าตาคม หล่อแบบชนบท กำลังยืนอยู่หน้าศาลากลางหมู่บ้าน สีหน้าของเขาดูตึงเครียด มือกอดอก บางคนส่ายหน้าอย่างหนักใจ ชาวบ้านลือกันว่า เมื่อคืนพรานสมชายหายไป เหลือแต่รอยเลือดกับรอยเล็บยาวๆ บนต้นไม้ มันไม่ใช่ของเสือแน่ๆ เหตุนี้จึงทำให้พ่อใหญ่คมต้องเข้าไปสำรวจในป่า ในรอยเดิมที่มีพรานคนนั้นกำลังเดินไป ผู้ใหญ่คมเดินเข้าไปในป่า ลมเย็นพัดหวีด เหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้แว่วจากทุกทิศทาง เขาหยุดหายใจนิ่ง ดวงตาของเขากวาดมองรอบๆ นั่นมันไม่ใช่สัตว์แน่ๆ นี่มันกลิ่นของความตายนี่ ผู้ใหญ่คมกล่าว ผู้ใหญ่คมถือดอกไม้ ธูปเทียน เหล้าขาว และไข่ต้ม มาวางบนผ้าสีขาวใต้ต้นตะเคียนยักษ์ เสียงจักจั่นเงียบกริบ ลมพัดแรงจนตะเกียงดับ มือซีดเย็นแตะไหล่ของเขา เสียงกระซิบดังแผ่วข้างหูว่า เจ้าก็จะอยู่ที่นี่ตลอดไปใช่ไหม <laughs> ทันใดนั้น ร่างผู้หญิงผมยาวดำเปื้อนเลือดโผล่จากเงามืด ตาแดงฉาน รอยยิ้มโค้งผิดธรรมชาติ เส้นผมของเธอขยายออกเหมือนฝูงงู พุ่งรัดคอผู้ใหญ่คมไว้แน่น เขากัดฟัน บริกรรมคาถาเสียงทุ้มหนัก มือขวาเงื้อมีดหมอ ปาดเส้นผม ชึบ เลือดดำข้นกระเด็น กลิ่นคาวเย็นจัดโชยไปทั่ว รอบตัวมีบริวารวิญญาณผีนับสิบโผล่จากรากไม้ บิดตัวครวญครางโหยหวน ล้อมเขาไว้ พื้นดินสั่นสะเทือน รากไม้สีดำพุ่งขึ้นรัดขาของเขา เขาตะโกนออกไปว่า กลับไปซะ เขากระแทกยันต์ลงโคนต้นตะเคียน แสงสีทองสว่างจ้าเหมือนฟ้าผ่า เสียงกรีดร้องของแม่วันทองดังลั่นป่า ใบไม้ร่วงราวเหมือนฝนตก ร่างเธอละลายเป็นเถ้าดำ ลอยหายไปในลมเย็น ก่อนเสียงสุดท้ายจะจางลง ขอบใจนะ ที่ปลดปล่อยข้า หมอกหนาค่อยๆจางลง ผู้ใหญ่คมเหลือบมองไปเห็นชายคนหนึ่งนอนแน่นิ่งอยู่ข้างต้นตะเคียน เขาเดินเข้าไปดู จึงพบว่าเป็นพรานสมชายที่หายไป เขาก็ได้พาพรานสมชายกลับคืนสู่หมู่บ้าน หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเจ้าแม่ตะเคียนอีกเลย